สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้พบกับช่องโป๊ย’เซียน Channel อีกเช่นเคยนะฮะห่างหายกันไปประมาณเดือนกว่านะครับสำหรับการอัพคลิปในช่องทาง YouTube นะฮะก็ติดงานอยู่นะครับ วันนี้ว่างผมก็มาถ่ายปลามาแบ่งปันกันอีกหนึ่งคู่นะครับ คือเจ้ามณีแดงนะฮะอันนี้เป็นตัวผู้นะครับ เจ้ามณีแดงนะครับ หรือว่า Red Diamond หรือว่า Red Copper Star นะครับมีหลายชื่อเหลือเกินนะฮะอันนี้ผมก็มาแบ่งปันกันสำหรับเพื่อนๆนะครับ ที่ต้องการที่จะเอาไป ต่อสายไปทำสายนะครับ มุกจับจับเครื่องแดงแป๊ดหนังดำปีนะครับ สวยงาม นายทุนหรือว่าเพื่อนๆท่านใดนะครับ สนใจที่จะเอาไป ต่อยอดไปทำสายกันนะครับ จัดให้ราคาพิเศษต้อนรับปีใหม่นะครับ เดี๋ยวผมจะใส่ราคาไว้ ล่างคอมเมนต์นะฮะใครสนใจก็ไลน์ ID มุมบนซ้ายมือมานะครับ หนังดำมุก copper เครื่องแดงแป๊ดนะครับ รับประกันว่าจับไม่เหมือนใครแน่นอนทำกันได้ยาวๆเลยนะฮะ โอเค เดี๋ยวไปดูตัวเมียกันนะครับ อันนี้เป็นตัวเมียนะครับ ขนาดปลาไล่ๆกันนะฮะ ประมาณ 1.3 1.4 นะครับ โคตรคึกนะฮะ เพื่อนๆรับไปแล้วก็เอาไป พักเอาไปขุนไว้สักอาทิตย์ 2 อาทิตย์เป็นอัน รัดได้ นะครับ ให้คลิปวิดีโอนะครับเป็นตัวบรรยายตัวของมันเองนะครับ ใครมีใจก็เด้งไลน์มานะครับ ส่วนท่านใดที่สนใจตัวที่ไม่ลอกก็เจอกันในท้ายคลิปนะครับ รายละเอียดใต้คอมเมนต์นะครับ ช่องทางการติดต่อก็ LINE ID มุมบนซ้ายมือนะครับ โอเค เดี๋ยวไปดู ตัวไม่ลอกกันนะฮะ อันนี้เป็นตัวไม่ลอกของคอกมณีแดงนะครับ จะเห็นว่ามีลักษณะคล้ายๆกับไอ้พวก Red Copper พวก Red Dragon พวกนี้นะครับ เพราะว่ามันมีสายเลือดของทั้งสองอย่างเลยนะครับ ผมว่าสวยไปอีกแบบหนึ่งนะฮะ ที่ลำตัวเป็น copper นะครับ แล้วมีเครื่องหางเป็นสีแดงนะครับ ใครสนใจเป็นคู่เดี๋ยวผมจะออกมาเปิดแบ่งแค่ 10 คู่แล้วกันนะฮะ รอบนี้เปิดให้แค่ 10 คู่นะครับ เหมือนกันนะครับ ราคาใต้คอมเมนต์นะฮะ ใครสนใจก็ ทักไลน์มานะครับ เครื่องหางเด้งจัดนะฮะแถมได้สายเลือดของเจ้า มณีแดงไปด้วยนะครับเพื่อนๆเอาไปทำเนี่ยรุ่นลูกก็จะมีไอตัวที่หลุดออกมาเป็น มุกทองนะครับพวกไอ้มณีแดงนี่ด้วยนะฮะ เรื่องตัวเมียไม่ต้องห่วงนะครับเดี๋ยวผมจัดการให้แน่นอนนะฮะ จำกัดจำนวนแค่10 คู่นะครับใครทักก่อนได้ก่อน นะครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็มาแค่นี้แหละนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขกับการเลี้ยงปลากัดนะครับแล้วก็ถือโอกาสสวัสดีปีใหม่ทุกท่านนะครับไม่เจ็บไม่จนปลอดภัยจากโรคระบาดทั้งปวงแล้วก็ขอให้มีความสุขทั้งปี65แล้วก็66 67ไปเลยนะครับแล้วเจอกันใหม่ใน EP หน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ